หย่อมแอลส่งผลทำฝนตกหนักวันนี้พร้อมรับฝนชุดสุดท้ายต้อนรับฤดูหนาวสวัสดีค่ะวันศุกร์ที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหลายพื้นที่ที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรต่างโอดครวญเนื่องจากฝนที่เกิดขึ้นในชุดนี้เข้าสร้างความยากลำบากและเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งจากการติดตามลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องพบว่าระยะนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง โดยเมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่าวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนยังคงปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน บริเวณดังกล่าวจึงมีอากาศเย็นและมีหมอกบางปกคลุมในตอนเช้าประกอบกับจะมีฝนลดน้อยลงกว่าพื้นที่อื่นๆส่วนในช่วงกลางวันก็ยังคงมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวด้วย นอกจากนี้ยังได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้จึงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งนอกจากนี้บริเวณภาคใต้ยังได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซียบริเวณภาคใต้จึงยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากในบริเวณตอนล่างของภาคสอดคล้องกับแผนที่กราฟิกแสดงพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยฝนตกหนักของกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งได้แก่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง และพื้นที่ชุมชนเมือง ยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ส่วนพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้น เล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่ จากหลายเหตุปัจจัยดังกล่าวข้างต้น จึงส่งผลทำให้ลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ บริเวณภาคเหนือมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีหมอกบางในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง และสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงนี้ถึงแม้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงแต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองยังคงมีคลื่นสูงชาวเรือชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีอากาศเย็นและมีหมอกบางปกคลุมในตอนเช้า ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักบางแห่ง เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม พฤศจิกายน บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และอาจมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ เนื่องจากในช่วงดังกล่าว บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเรามีความร้อนชื้นสะสมอยู่ เมื่อมวลอากาศเย็นที่มีลักษณะแห้งและจมตัวแผ่เข้ามา จึงเข้าช้อนปะทะกับความร้อนชื้นดังกล่าว ส่งผลทำให้มวลอากาศยกตัวขึ้น เป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนอง โดยจะมีลมกระโชกแรง กับมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง โดยอาจมีฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นตามมาด้วยนั่นเอง โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนัก และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนัก โดยมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายน ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงที่อาจเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย เนื่องจากในขณะที่ฝนตก ทัศนวิสัยในการขับขี่จะลดลง ถนนมักจะลื่น จึงส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย สำหรับพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นแนวโน้มลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราจะกลับมาแปรปรวนอีกครั้งในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤศจิกายน ซึ่งคาดว่าในช่วงดังกล่าวจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่ง แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลมหนาวแรงขึ้น อุณหภูมิจะลดลง รวมทั้งฝนในบริเวณประเทศไทยตอนบนจะเริ่มลดลงด้วย ถือเป็นสัญญาณการเริ่มต้นฤดูหนาวที่เริ่มชัดเจนขึ้นในช่วงดังกล่าว โดยคาดว่าอุณหภูมิจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเป็นต้นไป บริเวณยอดดอยและยอดภูจะได้สัมผัสถึงอากาศหนาวเย็น ส่วนในบริเวณพื้นราบจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นกันแบบทั้งวัน ในขณะที่บริเวณภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป ยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก เนื่องจากในช่วงดังกล่าวบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ นอกจากนี้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นตามไปด้วย โดยบริเวณอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่าสองเมตร พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง จึงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง แอดมินและทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข่าวสารที่เราได้รวบรวมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนี้ จะเป็นประโยชน์เพื่อให้ทุกท่านนำข้อมูลต่างๆไปปรับใช้ ให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกัน เพื่อลดความเสียหายและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ